ง่วงว่ะแฮง ต้องนอนสักตื่นนะ
ตกลงมือนี้ไปใช้ต่อ
นี่ไงคนของมานี่แล้วก็ว่า
โอ้อยู่อีกคืน จัดไป
จะอ้วก
<laughs>
อืดพระอม
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งวิว ท่านท่านท่าน มือนี้อยู่ต่ออีกคืนครับ เลื่อนมาดูติดหน้าผา เอ้ยว่ะ
ถอยเอารถมาเลยไหม
ถอยมาเลย
ถอยรถมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่า
อืม บรรยากาศได้ แรงกินหมูกระทะชมวิวเขื่อนศรีนครินทร์หมด โอ้ สุดลูกหูลูกตาแล้วใหญ่เท่าเขื่อน กี่ล้านไร่เนี่ย กี่หมื่นไร่วะ พื้นที่ประเทศไทยเยอะเนาะ สุดลูกหูลูกตา อืม ตูตุตูตุตู อืม โอ้บรรยากาศสวยว่ะพี่น้อง เดี๋ยว เข้าเฟรมกับเขาหน่อย โอ้นี่ รีวิวร้านกาแฟไร่ย่าแย้ม พ้นแล้ว คักบ่ ไร่กาแฟย่าแย้ม อืม มีห้องพักพร้อม ผู้ใดสนใจ
หนึ่ง
อืม
สองสาม ครับ
วิวดีครับผมนะ
ครับ
วิวดี
ดูก่อน
โปรดเมตตา มารักคนหัวใจ
ตอนนี้เราเปลี่ยนคนโชเฟอร์แล้วนะครับ โชเฟอร์ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้สะพานข้ามห้วย โอ้น้ำตกเจอแล้ว น้ำตกห้วยขมิ้น น้ำตกชั้นที่ห้าหกเจ็ดอ้าวแล้วชั้นหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ ฮะ น้ำตกห้าหกเจ็ดและชั้นหนึ่งอยู่ไหนล่ะ โอ้เจอแล้วน้ำตก ปาดติดปูด น้ำตกห้วยขมิ้น โอ้ หน้าผาสูงชัน ปาดโต เหมือนน้ำตกเหวสุวัตเลย อ่าตัวพี่น้อง สูง สูงเลยเนี่ย เป็นต้นมะเดื่อ โอ้ อย่างน้อยยี่สิบเมตรได้ โอ้น่าไปอยู่ข้างล่างเนาะ โอ้ สวยงามนี่เหลือ ฮะ อันนี้ชั้นไหน
เรียกว่าน้ำตก ฉัตรแก้ว
น้ำตกฉัตรแก้ว
เหมือน
โอ้ สวยงาม ตามท้องเรื่อง อันนี้จะงามพี่น้อง โอ้สีฟ้าเลยนะในกล้อง แสดงว่าเส้นทางเก่าด้วยเนาะ เขาปิดแล้ว เส้นทางเก่า โอ้ลงมาลึกอยู่ด้วยเนี่ยคุณอ่ะ
โอ้โหขึ้นยาวเลยเนี่ยใส่สโลนึงเอา ใส่สโลนึงไป
เดี๋ยวมีสองคนใส่ชูชีพเล่นทางนู้น ไปต่อพี่น้อง โอ้ตรงนี้ก็สวยครับ ชั้นสองตรงนี้ม่านมิ้น โอ้เจอแล้วชั้นหนึ่ง ยอดเลย ลิ้นห้อย เออมาริโอไปอยู่นู่นแล้วเว้ย
เอาลงได้เลย
ลอยดูดิโดดดูดิ
กูก็ไม่เชื่อหรอวะ แจ้งไงหนึ่งหกหกเก้า พูดก่อนนะครับ
โหดูไอเย็น
แล้วผมจะไปไหลลงไปนู่นเหรอ
โอ้กลับมากับบรรเลงเลยพี่ใหญ่เรา หิวจัด เมื่อนี้เปลี่ยนมองนั่งแล้วพี่น้องวิวดีคักเมื่อนี้ ติดหน้าผาเลยเมื่อนี้ ไปเอ้ย มืดฝนกำลังมาป่ะ โอ้ใจร้อนกว่าไฟครับตอนนี้ หิวจัด <laughs> โอ้ได้ของเล่นใหม่ เลาะอย่างเดียว มีผู้ช่วย
แรงอยู่ครับ ไม่ติดไฟไฟติด
ไฟไม่แรง
บรรยากาศ แผนกเลาะถ่ายวิว โอ้ต้นยังเนี่ยต้นใหญ่นะวะ ต้นประดู่อ่ะ
มะค่า ต้นมะค่า
อืมต้นมะค่า เด้อเหี่ยวลึกอยู่เด้อพ่อเด้อ คืนนี้เด้อ
พอแล้วมั้งเดี๋ยวนะ
เพิ่งเอาใส่ไปเมื่อกี้ในถ่านใส่เพิ่มไป
โอ้ย